สวัสดีทุกคนนะคะ อี พี นี้พี่บอยขออวยยศน้องเฟิร์นนี่คือเด็กสาวที่วางใจได้กับอนาคตของวงการวอลเลย์บอลนะคะ น้องเองปัจจุบันที่คุณเห็นเนี่ยค่ะ กระโดดตบสู้ตายได้มา แปด แต้มจากการแข่ง VNL นัดแรกในชีวิตเจอกับโปแลนด์ น้องทำได้ดีมากนะคะ นี่คือกำลังที่เข้ามาเสริม ก็พูดตรงๆว่าโค้ชอ๊อดตัดสินใจให้มายืนแทนบอบอบุ๋มบิ๋มนะคะ ที่ร่างกาย อาจจะยังไม่ firm ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บร่างเอาไว้เจอกับนัดสำคัญสำคัญ ทีนี้เนี่ย เมื่อวานนี้อะค่ะ ไทยเราเนี่ย เคียงบ่าเคียงไหล่กับโปแลนด์แบบแต้มชนแต้ม แล้วเคียงบ่าเคียงไหล่แบบเราสูงแค่ไหล่เขาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานที่เราเราเราแพ้ ใช้คำว่าแพ้โปแลนด์ ใช้คำว่าแพ้แบบสูสีกับโปแลนด์ แต่ชนะ ใจคนไทยทั้งประเทศที่บอยเชื่อแบบนั้น ใครหาว่าฉันอวยฉันเขาเรียกอะไรอ่ะเชียร์เกินเหตุก็บอกได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่บอยมองว่า เรา อันดับ สิบสาม ของโลก แข่งกับอันดับ หก ซึ่งเป็นโปแลนด์เนี่ย มันก็คนละคนละสเกล คนละ tier นะ ห่างกันค่อนข้างจะเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่สาวไทยทำได้ดีนะ ในเกมเมื่อวานนี้ก็คือ การรับ เราต้องยอมรับตรงๆว่าเขาตีไม่ตายหลายลูก พี่บอยนั่งดูอยู่ในสนามเนี่ย มี rally point ที่หูกว่าไทยจะได้ หรือว่ากว่าโปแลนด์จะได้เนี่ย ก็สู้กันนะคะ แล้วลูกแรงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวลิเบโรของเราเนาะสองตัวนะคะ ก็ทำหน้าที่รับได้ดี และ บางครั้งเราก็บุกได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อวานนี้น้องเฟิร์นนะคะ สาวสวยคนเก่ง พี่บอยใช้คำว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ของวงการวอลเลย์บอลไทยแล้วกัน พี่บอยชื่นชมมากๆ แล้วพี่บอยเนี่ยอ่านประวัติน้องเฟิร์นเป็นเด็กสาวชาวอำนาจเจริญนะคะ ปัจจุบันเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยก็อายุ ยี่สิบ พอดี เพราะเธอเกิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปีนี้ปีห้า อ่า ปีนี้ปีหกแปด ก็ ยี่สิบ พอดีนะคะ เป็นชาวอำนาจเจริญสูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เท่านั้นเธอขา แต่ กระโดด สู้คนสูง สอง เมตรของฝั่งโปแลนด์ได้สบายนะ แล้วพี่บอยขออวยยศชื่นชมคุณครูพละท่านแรก จากโรงเรียนคำปอแก้วคำไหล เป็นโรงเรียนในจังหวัดอำนาจเจริญ พี่บอยไม่รู้ว่าคุณครูได้ เริ่มต้นปลูกฝังการเล่นกีฬาให้น้องหรือเปล่า แต่พี่บอยคิดว่าน้องต้องใช่นะ จากนั้นน้องก็ถูกเรียกตัวให้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา ซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่ฝึกเด็กๆมากมาย หนึ่งในนั้นก็ถ้าจำไม่ผิดน้องก็คือพิมพิชยา พิมพิชยาก็คือรุ่นพี่ที่เมื่อวานนี้ ทำคะแนนให้สาวไทยไป ยี่สิบสอง แต้ม น้องบีมพิมพิชยาชาวบุรีรัมย์อ่าคนอีสานเหมือนกันกับน้องเฟิร์นนี่แหละก็เป็น queen เมื่อวานมอบมงให้นางเนาะนางทำยี่สิบสองแต้มแล้วก็ ฝีมือฉกาจฉกรรจ์คมมากอันนี้พี่บอยขอวิเคราะห์เลยว่าการเดินทางไปเล่นลีก ที่เยอรมันและจนทำให้ทีมสโมสรของตัวเองได้แชมป์เนี่ยมันเป็นประสบการณ์พิมพิชยาตีคมขึ้นเยอะแล้วนอกจากคมแล้วพี่บอยใช้คำว่าตีหนักด้วย ลูกที่ส่วนใหญ่บีมทำคะแนนให้ทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ ตี ช่องว่างระหว่างบล็อกเอาพูดตรงๆว่าถ้าโปแลนด์บล็อกไม่แน่นบล็อกห่าง นางเนี่ยรูนึงเนี่ยนางเอาบอลทิ่มลงไปได้เลยแล้วนางตีฉลาดหลายลูก บางลูกนางตีทัดออก นี่คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์และเมื่อวานนี้แม้ว่าเราจะจะแพ้เนาะ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าแพ้ สามศูนย์ แต่มันเป็น สามศูนย์ ที่เสียงฉันไม่มีเลยเธอ ตื่นมาเสียงยังไม่มีเลยเพราะอะไรเชียร์ มันเป็นเกมที่สนุกมากๆนะแล้ว ในระหว่างการแข่งขันเนี่ยพี่บอยก็ไปอ่านรีวิวอ่านคอมเมนต์เนาะ นุสลาต้อมคำ เซตเจ็ดเซียนอดีตมือเซตเตอร์คนเก่ง world class ของทีมชาติไทยเราในอดีตเนี่ยไปพากใช่ไหมวอลเลย์บอลก็ชื่นชมชื่นชมนุกนิก ว่าลงมาช่วยเติมเต็มชมพู่ได้ดีแล้วก็การที่นุกนิก บินไปรับใช้ให้กับสโมสรในญี่ปุ่นพูดง่ายๆว่าไปเล่นอาชีพมันทำให้ฝีมือการเซตจังหวะการวิ่งหรือการเข้าจังหวะบอลเนี่ยได้ดีขึ้นก็พูดง่ายๆเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ชื่นชมทุกคนเนาะหรือแม้กระทั่งชิกกี้ ชิกกี้คือน้องไก่ นะน้องไก่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ พี่บอยบอกเลยว่า เก่ง ลงไปก็ทำคะแนนได้ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่พี่บอยมองชัดๆเลยว่าทำไมโค้ชอ๊อดถึงยังไม่เอาบอบอลงยังไม่เอาตัวอื่นๆลงอีกหลายๆตัวเนี่ยพี่บอยก็มองว่าเก็บตัวก่อนอาจจะรอให้ฟื้นร่างกายเต็มที่รอความสดนะ และเมื่อวานพอเราเคียงบ่าเคียงไหลสู้แบบยิบตาพูดง่ายๆว่าโปแลนด์หัวเสียนะคะคุณพี่โค้ชของเขาเนี่ยต้องเรียกออกไปขอเวลานอกเนี่ยจำได้เลยว่าเซตหนึ่งเนี่ยเรียกเวลานอกสองครั้งพูดง่ายๆว่าเขาอันดับหกของโลกแต่เจอกับไทยอันดับสิบสามซึ่งห่างกันคูณสองเนี่ยอันดับเนี่ยห่างกันเยอะ แต่เราทำให้เขาปั่นป่วนหัวเสียนะคะแล้วความสูงสองเมตรของเขาก็ไม่ได้ขนามือพวกเราคือสาวไทยเนี่ย สู้ตบมาเหอะ รองบอลดีๆได้หลายลูกอันนี้ชื่นชมเพราะฉะนั้นเกมก็เลยจะเป็นเกมที่เราเห็นและชัดเจนว่า เราสู้นะคะสู้ทำให้เรามีความสุขมีความสุขไหมพี่บอยเชียร์มีความสุขมากเก่งกันทุกคนถึงพูดไงว่าเราแพ้โปแลนด์แต่เราชนะใจคนไทยทั้งประเทศและพี่บอยก็เฉยๆกับการที่วอลเลย์บอลสาวไทยชนะโปแลนด์เพราะว่าน้องโอปอชนะโปแลนด์บนเวทีมิสเวิลด์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่เป็นไรเราแพ้บ้างก็ได้เนาะเพราะว่าตอนที่เขายืนกันสี่คนน่ะเราชนะไปเรียบร้อยแล้วขิงนิดนึงนะคะนอกเรื่องกลับมาทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จากนี้ไปต้องระวัง เอาง่ายๆว่าน้องเฟิร์นเนี่ยน้องเฟิร์นสาวน้อยมหัศจรรย์ของวงการวอลเลย์บอลเนี่ยค่ะ ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าจากนี้ไปจะถูกจับตาแล้วเพราะว่านี่คือการเปิดตัวบัม การแบบฉายแสงโดดเด่นดังนั้นแปลว่าเกมต่อๆไปโดยเฉพาะวันนี้เนาะเกมที่เราจะเจอกับ เบลเยียม ก็น่าจะเป็นเกมที่ ชัดเจนแล้วว่าเขาจะต้องจับจ้องมอง ชัดเจนว่าบีมพิมพิชยารุ่นพี่ ที่ทำคะแนนเมื่อวานนี้ยี่สิบสองแต้มคนเดียวก็จะถูก คุม ถูกจับตาเป็นพิเศษดังนั้นพี่บอยก็เชื่อว่าโค้ชอ๊อด ก็จะมีตัวใหม่ๆที่จะมาสอดแทรกเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนเกมและ เมื่อวานนี้นะกับโปแลนด์ถ้าเกิดสมมุติว่าเออวันแรกเราเข้ามากกว่านี้เนาะ เราชนะแต่ทีนี้เนี่ยโปแลนด์เขาใช้ความสูงแล้วก็ความแรงในการเสิร์ฟพอเขาสูงปุ๊บจัมเสิร์ฟนิดนึงตีบอลมันกดมันพุ่งมันก็รับยากอยู่เหมือนกันแต่ใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยวเราเชียร์วันนี้กันต่อนะคะวันนี้จะเจอกับเบลเยียมค่ะเบลเยียมเป็น World Ranking ที่สิบสี่ เราสิบสามเรียกว่าเผลอๆมีห้าเซตแต่เราอยากให้มี สามศูนย์ เราต้องชนะและเราอยากให้ชนะเพราะว่าเราจะได้เชิดได้ว่าเราเล่นสองนัดแพ้หนึ่งชนะหนึ่งเออส่งกำลังใจกันนะคะและหวังว่าวันนี้ วี บี ที วี ของ Volleyball World ที่ให้เขาไปซื้อสิทธิ์นะคะที่เขาให้เขาไปจ่ายเงินน่ะ จะไม่ล่มนะคะเธออย่าดูถูกคนไทยเพราะคนไทยเธอต้องเข้าใจว่า เชียร์ไทยสู้สุดใจค่ะและวอลเลย์บอลนะคะเป็นกีฬาที่ทุกคนเชียร์เชียร์ทีมลูกสาวแห่งชาติเราจะเชียร์พร้อมกันนะคะคุณเชียร์หน้าจอพี่บอยเชียร์ริมสนามต่างคนต่างทำหน้าที่และสาวๆของพวกเราเขาก็ทำหน้าที่ลงสนามไปรับใช้ชาติแทนพวกเราเชียร์ให้สุดใจนะคะเชียร์ไทยไปด้วยกันค่ะ